ศาลฎีกาสั่งจำคุก
อ่าฮะ
คุณเสกโลโซสอง
ครับ
ปี สิบสอง เดือน ยี่สิบ วันค่ะ ก็ไปดูไอ้คดีอะไรยังไง คืออาจจะลืมๆกันไปแล้ว
อืม
ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของคดียาเสพติด แล้วก็การขัดขวางการจับกุม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือศาลฎีกาเนี่ย ต้องบอกว่ามีคำพิพากษามาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็คือบอกว่าถูกนำตัวเข้ามีนบุรีนะ
ใช่ อ่าเห็นใช่เห็นบอกบอกตามรายงานข่าวว่าอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ไหม ใช่ใช่
อ่ะก็คือจากกรณีที่ทางพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาสิบสองมีนบุรีเนี่ยคือเป็นโจทยื่นฟ้องทางด้านของคุณเสกสรรสุขพิมาหรือว่า
ค่ะ
พี่เสกโลโซเนี่ยแหละนะฮะร็อกเกอร์ชื่อดังเป็นจำเลยในความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่หนึ่งร้อย แปด เสพยาเสพติดและมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง อนุญาตตามพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบนะครับ
ค่ะ
เอ่อตอนนั้นเนี่ยศาลโดยศาลชั้นต้นเนี่ย มีการพิพากษาว่ากระทำ ว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดทั้งสามข้อหาให้จำคุกตามพรบอาวุธปืนหนึ่งปีรับสารภาพลดโทษเหลือหกเดือนฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่โดยขู่เข็นว่าจะประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืนให้จำคุกหนึ่งปีหกเดือนและฐานเสพยาจำคุกอีกหกเดือนรวมจำคุกคดีนี้ทั้งสิ้นนะฮะหนึ่งปีสิบแปดเดือนและให้บวกโทษของศาลอาญาคดีทำร้ายร่างกายสาวคนสนิทอดีตภรรยาอีกหนึ่งปีสามเดือนเป็นจำคุกจำเลยทั้งสิ้นสองปียี่สิบเอ็ดเดือนและให้นับโทษจำเลยต่อจากคดีพรบอาวุธปืนของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย
ก็ต่อมาวันที่ เจ็ดพฤษภาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะคะศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าความผิดฐานมีอาวุธปืนซึ่งเป็นของผู้อื่นที่ได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมายและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับ
ครับ
โดยไม่ได้รับใบอนุญาตเนี่ยจำคุก ห้า เดือน
ครับ
ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปด
อืม
คงจำคุก สาม เดือนเมื่อรวมกับโทษฐานอื่นตามคำพิพากษาชั้นต้นเป็นจำคุก
ครับ
หนึ่ง ปี สิบห้า เดือน
อืม
บวกโทษจำคุก หนึ่ง ปี สาม เดือน ที่รอการลงโทษไว้ในคดีอาญาหมายเลขแดง
ครับ
ของศาลอาญาเข้ากับโทษของจำเลยในคดีนี้ก็เป็นจำคุก สอง ปี สิบแปด เดือน โดยไม่รอลงอาญา ซึ่งจำเลยก็ได้รับการปล่อยชั่วคราวระหว่างฎีกาใช่ไหมคะ
ครับ
โดยศาลก็ตีราคาประกันตอนนั้นเนี่ย หกแสน บาท
อืม
นะคะ ต่อมาที่ศาลอาญามีนบุรี ศาลอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาค่ะ ก็ปรากฏว่าอย่างที่เรา ได้เห็นพาดหัวข่าวนี้แหละนะศาลฎีกาพิพากษาแก้ให้ลงโทษจำคุก
อืม ครับ
สอง ปี สิบสอง เดือน ยี่สิบ วัน
อืม
โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวคุณเสกโลโซเนี่ยนะคะ หรือว่าคุณเสกสรรเนี่ยนะคะ ไปยังเรือนจำพิเศษมีนบุรีเพื่อรับโทษต่อไปนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็สื่อก็นำเสนอภาพของคุณเสกโลโซที่ยืนเหมือนถือเช็คเงินสดอยู่เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
นะคะ ก็ นะคือประมาณว่าน่าจะเป็นภาพสุดท้ายของพี่เสกที่ที่ถ่ายก่อนจะถูกตัดสิน
ครับ
โทษคุกสองปีสิบสองเดือนยี่สิบวันนี่แหละเซ็นเช็คให้ลูกๆสี่ล้านบาทนะคะ
อืม ครับ
เออ เนี่ยแหละค่ะนะคะเซ็นเช็คให้แล้วก็มีการ โพสต์มีการใส่ความรู้สึกด้วยนะ
อ่าฮะ
ในเพจของเสกโลโซบอกรู้สึกอ่อนไหวหกชั่วโมงที่แล้วบอกว่าก็คือ
ครับ อ่าฮะ
เหมือนก็ประมาณว่ารู้แหละ
อ่าฮะ
เออรู้แหละนะคะแล้วก็โพสต์ถึงลูกด้วย
อืม
นะคะ
ครับ
สามคนพี่น้องอะไรต่างๆเนาะนะคะแล้วก็บอกให้ใครอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ฝากลูกๆทั้งสามคนของเราไทเกอร์กวางลอนดอนกับเพื่อนๆด้วยนะคะให้รักและเมตตาเขา support พวกเขาเป็นกำลังใจอันนี้เนี่ยเป็นเพจของเสกโลโซแต่ว่าน่าจะเป็นคุณการหรือเปล่าที่เป็นคนโพสต์เนาะ
อาจจะใช่
อืมอาจจะเป็นคุณการที่พิมพ์นะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าใช้คำว่าขอบคุณค่ะ
นะฮะ อืม